สวัสดีครับ คลิปคุยเรื่องหนังกับพี่โอ๋นิติเทพวันนี้ครับ คลิปนี้จากจะคุยเรื่อง เอ่อ Train to Busan หรือว่าด่วนนรกซอมบี้นรกคลั่งอะไรพวกนี้นะครับ ของเป็นหนังซอมบี้จากเกาหลีครับ เมื่อต้นปี ไม่ใช่ต้นปีหรอกก็เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเราเคยดูหนังซอมบี้จากญี่ปุ่นเรื่อง I Am a Hero นะครับ เรื่องนั้นพี่โอดูแล้วพี่โอก็ไม่อยากทำคลิปเพราะว่ามันเป็นหนังที่พี่โอคิดว่ามันไม่โอเค มันก็เลยจะเป็นโอเค movie ไม่ได้ หลายๆคนชอบบอกว่าการ์ตูนที่สร้างจากมังงะเนี่ยเป็นเรื่องที่รอคอยมากคือ I am a Hero ที่ว่านั่น แต่พี่โอดูแล้วพี่โอก็ไม่เห็นจะมีความสุขกับการที่มันไม่เหมือนกับที่เขามาโปรยคำโปรยว่าโลกนี้รอดตายเพราะเด็กเนิร์ดรอดตายเพราะนักเขียนการ์ตูนการเป็นนักเขียนการ์ตูนจะช่วยชีวิต เอ่อคนจากซอมบี้ได้ ซึ่งในเนื้อเรื่องพระเอกเป็นนักเขียนการ์ตูน แต่ก็ไม่เห็นว่าจะใช้อาชีพการเขียนการ์ตูนมาช่วยโลกนี้ได้อย่างไร และก็ ฝีมือของเขา มันก็ไม่เห็นมีอะไรก็แค่ยิงปืนแล้วก็ แล้วก็เนื้อเรื่องน่ะมันไปเสียเวลาอืดอาดกับการฆ่าซอมบี้ให้ตายทีละตัวทีละตัว เราจะต้องให้ดูครบทุกตัวของทุกลูกกระสุนปืนหรืออย่างไร พี่โอก็เลยไม่โอเคกับเรื่อง I am a Hero นะครับ แต่สำหรับเรื่องนี้ Train to Busan เป็นหนังเกาหลีเขาว่ากันว่าเป็นหนังที่คนเมืองคานคานส์เนี่ยในเทศกาลหนังเนี่ยยืนตบมือให้ ยาวเหยียดนานกว่า สิบ นาทีเลยทีเดียว พี่โอฟังแล้วก็ตื่นเต้นและอยากจะพิสูจน์แล้ววันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วครับ Train to Busan ดีจริงๆ แต่คะแนน สิบ เต็ม สิบ นั้นพี่โอให้ไม่ถึงนะครับ พี่โอให้ เก้า แหมเก้าหายไปไหนหนึ่งคะแนน หายไปเพราะ เนื้อเรื่องที่มันไม่ มันเหมือนกับมันมีบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจ เออไม่ใช่ ไม่อยากจะ spoil อ่ะ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ดูแล้วรู้สึกว่า ไม่อยากให้เรื่องนี้ได้คะแนนเต็ม แต่ได้ เก้า เนี่ยความจริงหนังที่ได้เกิน เจ็ด ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นหนังดีแล้วนะ ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นโอเค movie นะครับ ดูได้ดูสนุก เป็นหนังแอคชั่นซอมบี้ที่ดีที่สุดตั้งแต่พี่โอเคยดูมา ปกติแล้วแต่ก่อนหนังแอคชั่นเอ่อหนังซอมบี้จะทำให้น่ากลัวไม่ค่อยจะออกมาแอคชั่นแบบนี้นะครับ หนังเริ่มจะแอคชั่นก็ตั้งแต่เรื่อง From Dusk Till Dawn ของเควิน เควนติน ตารันติโน และต่อจากนั้นพี่โอก็ได้ดูและชอบใจกับเรื่อง เอ่อ twenty-eight Days Later twenty-eight Days Later กับ twenty Weeks twenty-eight Weeks Later ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็คือ ยี่สิบแปด วันต่อมาและ ยี่สิบแปด สัปดาห์ต่อมากำลังรอดู ยี่สิบแปด เดือนต่อมาไม่รู้ว่าจะมีสร้างหรือเปล่านะครับ ที่จริงชอบชอบ สาม เรื่องนี้อ้าวแอคชั่นซอมบี้ที่คนชอบมากที่สุดก็คือเรื่อง World War Z ของ Brad Pitt ซึ่งตอนนี้กำลังจะมีภาคสองกำลังจะมีภาคสองแล้ว ก็ สไตล์นี้แหละ สไตล์แอคชั่นซอมบี้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเหตุเกิดซอมบี้เกิดขึ้นที่เกาหลี ก็ มันก็เป็นการหนีซอมบี้เอาตัวรอดธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่จุดเด่นของหนังเรื่องนี้นะครับ ยังมีที่พี่โอเห็นชัดเลยที่เทคะแนนให้ก็คือการได้สะท้อน สันดาน ขออภัยที่มันไม่ใช่คำหยาบคายนะครับ ก็คือสะท้อนความคิดภายในจิตใจของคนในช่วงเวลาคับขันเนี่ย เราจะมองออกเลยว่าใครเป็นคนดี ใครเป็นคนเห็นแก่ตัว และคนที่เห็นแก่ตัวนั้นมันจะเห็นแก่ตัวได้สุดๆขนาดไหน และคนที่เป็นคนดีนั้นจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นขนาดไหน มิตรภาพจะเกิดขึ้นได้อย่างไร Train to Busan มีครบทุกอารมณ์ครับ ไม่ว่าจะสนุกจะเศร้าจะน่ากลัว จะเอ่อดราม่า จะซาบซึ้งผูกพัน จะตลก ดารานำแสดงเขาก็ว่าเป็นซุปตาจากเกาหลีนะครับ ตัวผู้ชาย พี่โอก็ไม่รู้หรอกก็ว่าเป็นดาราซีรีส์ดัง แต่ตัวผู้หญิงพี่โอรู้เพราะว่ามันเป็น นักร้องของ Wonder Girls I don't want nobody but you แปะแปะนี่อันนี้แปะแปะตุกนี่อย่างนี้นะครับ ก็ไม่เอาอายเขาเอ่อเรื่อง Train to Busan นักร้องนำ Wonder Girl หนึ่งคนมาแสดงเป็นนักเอ่อเชียร์ลีดเดอร์สาวชื่อ จิมฮี ชื่อชื่อเกาหลีก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจอะไร <laughs> ไม่เหมือนหนังเรื่อง เรื่องอะไรนะ เรื่องอาม่าที่ตั้งใจโฆษณาให้มันออกมา ภาษาอะไรที่ว่าหูตึงเนี่ยอันนั้นอันนั้นก็น่าเกลียดเกินไปนิดนึง มันชัดเจนไปหน่อย เอ่อบทบาทของจิมฮีจะสนุกขนาดไหน บทไม่เยอะหรอกแต่ซาบซึ้งผูกพันประทับใจครับ การแจกบทตัวละครทำได้ดีมาก ถึง ถึงจะโดนซอมบี้ฆ่าตายไปเยอะนะ แต่ว่ามันก็จะมีตัวเหลือ แล้วก็จะมีตัวที่คือแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยจะมีบทบาทว่า จะต้องทำอะไรช่วยเหลือตัวละครอื่นๆอย่างไร และก็จะจบชีวิตลงที่ตรงไหน จะไม่จบชีวิตลงหรือเปล่า จะอยู่รอดจนถึงคนสุดท้ายหรือไม่ก็ เขาทำได้ดีครับ เขาแจกบทตัวละครได้ดี ทุกตัวละครที่ปรากฏในเรื่องมีความสำคัญทั้งสิ้น ก็ไปดูนะครับ ยังมีฉายอยู่แน่ๆ หนังดีขนาดนี้ Train to Busan โอเค Movies ให้ เก้า คะแนนครับ เต็ม สิบ